เฮ้ย ว่ากูจะลักมอบยาแดงกับอีตู่ออกมาแอ่วได้ ปุดโธ่ เหลือกูวางแผนไปปล้นร้านทองก่อนน่ะ ก็แล้วไอ้น้อยเนี่ย น้องต้นน่ะ นัดกูมาแอ่ววันนี้อะ เนี่ย ตี้ Jungle Adventure Park เนี่ย ก็ยังบ่หันมันฮอดบ่าเดี่ยว เดี๋ยวก่อน โทรหามันก่อน
ปี้แอนครับ
อ๋อ น้องต้น
สวัสดีครับ ผมก็รอจัดเมิน
ก็ปี้ก็นึกว่าน้องยังบ่มาเตื้อ
ก่ำลังจะโทรหามันเหรอ
แม่น
หูออกมาจับใจ๋ตรงกั๋นก่อนเนี่ย
น่าจะอย่างนั้น
โอเค พร้อมก่อ วันนี้พร้อมเสียวอ่ะ
ก็น้องบอกว่าจะเอาปี้ไปเสียว
แม่น เนี่ย ผมจัดก๋านเตรียมความเสียวรอปี้แล้ว
อี้ อุ้ย
แค่รอปี้มาเสียวกับผมนะเว้ยเนี่ย
น้องบ่น่าจะเสี่ยงสตุ้งสตางค์เลย
มา ใส่ก่อน อันนี้คือใส่นี่แล้วเราจะเล่นเครื่องเล่นในนี้ได้หมดเลย ผมเอาโปรโมชั่นพิเศษเลย แบบว่าใส่อันเนี้ยเล่นได้กู้อย่างเนี่ย ในเนี้ย
แต่อี้
แม่น คือ
แล้วมันมีหยังพ่อง
โห นักเนอะ เดี๋ยวไปรอผ่อเลยกั๋นเนาะ
อันตี้มันเสียวๆ อะ มี
เสียว เสียวหมดกู้อัน อยู่ตี้ว่าปี้ชอบแบบไหน
มัน
ผมหูดหื้อก็ได้ ถ้าผมหูดแฮงก็ระวังเสียวเนอะ
ฟังอย่างเตื้อจะเสียวแล้วอี้
ปี้หูดให้ผมคืนได้ก่อ
อ่ะ ได้ก่ะ
มันดึงบ่ได้
ปี้ตึงชอบ
ชอบหูดหยัง
ชอบหูดหื้อเนี่ยก่ะ โอ้ย
โอเคแล้ว ไปใจ๋ก็ดีนะ โอเค ไป พร้อมเสียวเนาะ
พร้อม
ไป ผมพาไปเสียว
ต้น
มาเสียวอะ
มัน
ผมเสียว ผมเสียวมันคว่ำมาเจ๊อย่างเนี้ย ปี้ไปเสียวอะ
มาเสียว
ผมเสียวมันคว่ำเนี่ยประเด็นเนี่ย
เนี่ย มันจะจนแล้วเนี่ย
เนี่ย เสียวแล้วเนาะ เริ่มเสียวแล้วเนาะ กั๋วเสียวมันจนป่ะน่ะ เนี่ย ยิงได้ป่ะ
โยน โจน โจน อันนี้มา มันบอก โอ๊ย
พอไปดีจนกั๋น เดี๋ยวจะคว่ำ
ทำไมกูต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ ต้นมันบ่เสียวว่ะ
บ่เสียวอะ อันเดี๋ยวผมจะปาไปเสียวแหมตี้ ไปขี่แหมตี้
อี้
เสียวเหลือนี้
มีด้วยนะ
โอเคอะ มี เอาอะ
เอา
โอเค เอาอะ
เอา
โอเค ไป
ต้น มันหยังมาวนอยู่ตี้เก่า มันยังบ่ไปตังหน้า
เดี๋ยว รอผมก่อน รอผมก่อน
ฮะ
ผมก่ำลังจะแป๋งหื้อมันซื่อๆ นี่ รอเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน มันยาดม
ไปวนอย่าง
หักเว้ย
เออ ยาดมไม่มี
ปี้ถ้าจะเป๋นปี้เข้าก่อ
โอ้
ปี้อยากเข้า
อยากกิ๋นข้าวกะ โอ้ แต่ไปเอาข้าวมากิ๋นบนเรือนี่ บ่เมาหัวเนอะ ถ้าเอาข้าวมากิ๋นนะ
เอ๊ะ
เอาข้าวมากิ๋นบนนี่ได้ สวีท แต่ผมอะอยากหื้อปี้เสียวอย่างอี้ไง ถ้าเอาข้าวมากิ๋นมันจะได้เสียวก็ เฮาก็มากิ๋นนะกะ มันก็
ใช่ คือแบบ
อันเข้าฝั่งอะ
ไป เข้า
เดี๋ยวเนอะ ว่าแต่ว่าดี มันเข้าฝั่งได้เนี่ย บ่ได้เนี่ย
ก็จะยังไงเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย เอาละกะ บ่าเดี่ยวนี้เข้าฝั่งบ่ได้ เอ้า ต้น ปี้ว่ายน้ำบ่จ้างนะ เนี่ยได้ดีน่ะ
มา ปี้แอน นี่ บาร์ น้ำกา ข้าวกา
อ๋อ อันนี้เป๋นโซนอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแม่นก่อ
โซนอาหารของจังเกิลเนี่ยกะ
อ๋อ แล้วมันมีหยังพ่องอะ
นี่ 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 ผมเตรียมหื้อละ
อ๋อ อันนี้เมนูกา
แม่นครับ นี่บ่ ขาหมูเยอรมันทอดกา บดกา นี่ อ๋อ หรือว่าจังเกิลบาสเกตสลัด หรือว่าจะเอาซีซ่าสลัด
โอ้
เอาใดดี
ก็น่า ปี้ก็บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง แล้วก็ ต้นว่าหน้าอย่างปี้นี่เปิงอะหยังเนาะ เปิงจะกิ๋นอะหยังดี
อ่ะ เดี๋ยวผมจัดให้เลยเนาะ
โอเค
โอเค ได้ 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 ได้
ไป
โอเคครับ
อันไปนั่งตางใดดี
เดี๋ยวผมสั่งนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปนั่งตางปู๊นได้
โอเค โอเค
หิวข้าวมันก่ะ หิวก่ะ
หิว หิวตั๋ว
มีเซอร์ไพรส์ หลับต๋า
ฮะ
ปิดต๋า มีเซอร์ไพรส์
หลับต๋า
ปิดต๋าก่อน หลับต๋าปุ๊บ มีเซอร์ไพรส์
โอเค
ไปเลย ไปเลย
ไปตางใด ซ้าย
ซ้ายครับ ซ้าย ซ้าย
ไปซ้าย เฮ้ย กูผ่ออย่างกู ซ้าย กูต๋าบอดอะ
ซ้ายแหมครับ ซ้ายแหม
ซ้าย ซ้าย
หยุด หยุด
อ่ะ หยุด
เตรียมตั๋วเนอะ
ไปตางใด
อันนี้ หนึ่ง สอง
โอ้
อันนี้ผมเตรียมหื้อปี้โดยเฉพาะ อันนี้กะเพราหมูกรอบ พริกแกงหมูกรอบ ต๋ำข้าวโพดใส่ไข่เค็ม ส่วนอันนี้ลาบหมูคั่วทอดใส่ไข่เค็ม ว้าว เนาะ
แล้วไข่น้องเหรอ เกมก่อ
อันนี้ของผมบ่ได้นะ บ่ค่อยเกม
อ๋อ
ผมสะอาด
โอเค โอเคโอเค
สะอาด
โอเค
สำหรับคนงามๆ อย่างปี้
โอ้ย ปี้เกรงใจ๋อะต้น
ลำเหรอครับ ลำเหรอ ซิกเนเจอร์
ลำเจ้า
โอเคเลยเนาะ ลำ โอเค ลองชิมนี่เนอะ อันนี้ก็ลำ แต่เดี๋ยวเขาจะกิ๋นเนอะปี้ เพราะว่าความเสียวยังรอแหมจัดนัก อันนี้ผมมาหื้อปี้เติมพลังเพื่อไปเสียวต่อ โอเคเนาะ
อันตี้เฮาเล่นไปตะกี้นี่คือ
ยัง ยัง มีเสียวเลยนี้
ยังบ่ได้เกิ่งเจ้ากะ
ยังครับ โอ้ มีแหมเป๋นจัดนัก
ยังมีแหมอยู่
เขาจะกิ๋น เขาจะกิ๋น เขาจะกิ๋น
โอเค
เติมความเสียวก่อน
เจ้า
โอเคเนาะ โอเค เนี่ย
ต้น ก็อันนั้นนะก้า หนังอะ
เรื่องหยัง
ไททานิก ไททานิก
ไททานิก
ก็ตี้พระเอกกับนางเอกมันน่ะ
ใผ
ต๋ามรักแล้วอะ พระเอกกับนางเอกอะ ถ้านางเอกมันวางแขนเนี่ย พระเอกมันต้องกอดแล้วไง
อ๋อ
กอดอีโรดกับไอ้แจ๊คอะ
ผมบ่ฮู้จักแจ๊ค ฮู้จักก็แจ๊คแมคโครแล้วไปเนี่ย
แหม กูนี่ได้เนี่ย
ไป ผมว่านะ
ไปไหน
ไปเสียวตี้อื่น ไป ไป สู้ สู้อะ
ไปกับไป เออ สู้ สู้
ไปเนี่ย พร้อมเสียวนะ
พร้อม
พร้อมแต่นะ
แต่ เดี๋ยวก่อน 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 ก่อนตี้จะพร้อม ขอโก๊ะกั๋นเต๊อะ โอเค พร้อมเสียวค่ะ
ไป
วู้ แล้วก็กลับมาได้แหมวะ
มา มาครับ มา มา ได้ก่อ
ได้ ได้ แต่ขาสั้น
โอเค ยืนขึ้นมาพี่
กัน
ผมรออยู่นี่เนอะ เดี๋ยวก็
นั่งเลย นั่งเลย หย่อนขาไป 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 หย่อนขาไปเลย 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 ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเกร็ง
โอ้ นี่โอ้ย
โอเค ยืนขึ้นครับ
มึง ตอนจะลงอะ มันทำไม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มา เรียบร้อยสำหรับซิปไลน์นะครับ เป๋นไงพ่อง ความเสียว เตี้ยนะกะ
มีเสียว มีเสียวเตี้ย
ยังแหม ผมแต่เนาะ ของเสียวๆ นี่นะ
ใช่
ผมเสียวแล้ว เป็นคนชอบเสียว
ชอบเสียว
ผมว่าผมชอบเสียวแล้ว
ปี้ มาเต้าปี้ด้วย
แม่น ความเสียวของปี้นี่มัน
มันบ่เหมือนกั๋นไง
ขีดจำกัดมันนักเหลือผมขนาดนั้นเนี่ย
ใช่ ต้น
ว่าผมว่า
ตี้ตั๋วปาปี้มาเล่นตึงหมดตึงมวลเนี่ย ปี้ว่ามันเบ๋ๆ ไปอะ
ยังแหม ยังเสียวบ่ปอ
มัน โอ้ย ปี้ผ่านความเสียวมานี่นะ
ซิปไลน์นี่ก็ยังบ่เสียว
ผ่านมานะ
โอ้โห ผมว่าซิปไลน์
ซิปไลน์นี่ก็แบบชิวๆ อะ
ลองผ่อก่อนเนาะ อันนี้เสียวแต๊
ๆ ถ้าอันนี้มันบ่เสียว อันปี้ไปเสียวด้วยตั๋ว
ได้ ได้ ผมยอมอันเนี้ย ผมมั่นใจว่าปี้ต้องเสียว
โอเค
โอเคเนาะ
ไป เสียวแน่นะ
แน่ ไป ไปกะ ไป โอ้ ลุกแหละ
ก็ลุกแหละ
เออ
ก็ตั๋วก็ลุกแหละ
ปี้นะกะ ไป ก็เอามา มา ลุกอะ พร้อมกั๋น พร้อมกั๋น
อ่ะ พร้อม พร้อมก็พร้อม โอเค โอเค พร้อม พร้อม อ่ะ ไป พร้อม
ครับ เอ้ย
ทำไมมันแหงอะมึง กูหนาใจอะ เฮ้
นั่งลงนั่งลงนั่งลงครับนั่งลง
ย อ้า
ค่อยๆแข้งไปค่อยๆแข้งไปพี่
มึง
ค่อยๆแข้งไปพี่
เดี๋ยวดิ
เอาข้างที่หาข้างนั้นเลยพี่
เดี๋ยวก่อนมึง มึงห้ามยุกอะ
เออมันอยู่ย่ำกันเลยพี่
เฮ้ยกูมาโลกได้กู
มาได้
อันนี้มันอย่างมานานเง่า
ลงมาอยากได้เสียวๆอ่ะ
มึงกูขำเน้นแตกแต่กูลงมาได้อะ
คลองไว้ได้นะพี่เออเนี่ยเอาตีน
มึง
แล้วมีการบอกจะขึ้นสองรอบด้วยนะ
เนี่ย อะไรพี่
เอ้ยมึงเดี๋ยวมึง
หนึ่งสองสาม
มาแล้ว
เอ้ย โอ๊ย
แล้วมันยังไปสะบัดอันน่ะ มันลงแถบดี
โอ้ กูกลัวไง
เสียวก็
เออ มันวุบเมื่อกี้ไง
เหี้ยพี่เหี้ย
เอาตัว
เออ
ไปแหมรอบครับไป
มาเอาแล้วมึง
โห ก็ไหนมาว่าขอเสียวๆ
เออ
ถ้าอันนี้มาเสียวนี่ปีจะได้เสียวผมเนี่ยไม่ใช่ไง
พอละมึงพอเนี่ย
โอ้อันนี้แกล้งขัวแกล้งเสียวเนาะ
บัดใจแกล้งมึงเดี๋ยวจริงเสื้อกูปลุก ต้น
มาได้ครับ
พอแล้วอ่ะวันนี้ปี้อีทขนาดเลยปี้ค่อยนอนแล้วอ่ะ
โอเค นี่ผมเตรียมไว้ให้ละที่รับที่นอนที่อาบน้ำวันนี้
เตรียมไหน ที่ไหน
บรรยากาศดีๆนี่เลยนี่
อีมีห้องพักเลยกะ
รีสอร์ท มีอย่างดีผมบอกเลยใช่
เตรียมห้องปีนะ โอเคไปโอ้ยมีสระน้ำโตย
ไป แมน
อันนี้สระน้ำนี่คือสามารถว่ายน้ำได้เลย
แน่นอนเดี๋ยวเขาออกมาไหว้ด้วยกัน
เอ้
โอเคเนาะ
ยได้
เนี่ยรีแลกซ์
อันนี้กะ
แม่นอันนี้แหละที่ผม เตรียมไว้ให้ปี
เจ้า
หอมเนาะ
โอเค
อ้าวต้น
อุ๊ย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะ มาจะไดเจ้า
เดี๋ยวก่อนต้น
ครับครับ
อันนี้คือ
อันนี้พี่ติ๊กครับเป็นผู้จัดการรีสอร์ทนี่ครับ
แม่นเจ้าเป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่นี่สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ปี้เป็นผู้จัดการแล้วต้นเป็น
อ๋ออันนี้เป็น คนสวนเจ้าเดี๋ยวต้นจะต้องไปรดน้ำต้นมงต้นไม้นะคะ
ครับ ครับโอเคครับ
เจ้าเพราะว่าเย็นแล้วเนาะเดี๋ยว
เออ
พี่
จะเลิกงานละ
เออ เออ
นี่
ค่ะ
ผมฝากครับ
อะหยังอันนี้
อันนี้
เดี๋ยวก่อน
บินเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอันนี้อะหยัง
บินแต่เจ้าที่เขาเล่นเครื่องเล่นกินข้าวมาตอนวันข้าวมาอันนี้
แล้ว
ผมฝากพี่จัดการกำเดียวฟังไปคนแหนมันเดี๋ยว
เฮ้อ เฮ้อ โอ้โห กูก็เดียวว่ามันเป็นเจ้าของ อก อกอกอี้ล้ำเหลือ คือผู้จัดการเจ้า
เจ้า
อันว่าแต่ว่าดีอันนี้เนี่ยอันสิ้นเดือนมาจ่ายได้ก็ค่ะ
ได้เจ้า
เออได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
อันว่าแต่ว่าดี ถ้าว่าคืนนี้จะพักที่นี่เนี่ย ห้องพักนี่
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
เข้าไปดูได้ก่อนค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญด้านในได้เลยเนาะ
โอเคเจ้า
เจ้า
โอ
สามารถ้เดินขึ้นไปดูได้นะคะเดี๋ยวปาไปแนะนำเนาะ
เจ้าโอเคอันเดี๋ยวไปดูชั้นบนก่อนเนาะค่ะ
ได้ค่ะชั้นตรงนี้เขาเรียกว่าชั้นลอยนะคะ
อ๋อ อันนี้ชั้นลอย
ชั้นลอยหรือว่าห้องใต้หลังคานะคะ
เจ้า
ส่วนเตียงเนี่ยสามารถชิดเตียงก็คือเตียงใหญ่ได้
เจ้า
แล้วก็แยกเตียงเป็นเตียงทวินได้ค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ด้านบนเนี่ยมันต้องเป็นเตียงใหญ่เนาะ
เจ้าเป็นเตียงใหญ่
ค่ะ ใช่
อ๋อ สู่เขาห้องพักนี่นะ คุ้มค่า พักได้ตึง 3-4 คนก่อน แล้วไปบปอราคาโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ จากราคาปกติ 5,500 บาท ลดเหลือ 4,000 บาท ถ้าไผมาจากเพจแม่ลูกปากเปี๊ยะ ตัง Jungle Adventure Park เปิ้นยังแถมฮื้อได้เล่น Coaster Cart แถมฟรีคนละหนึ่งรอบป้าโถเอ้ยมันตึงคุ้มสุดคุ้มเฮ้ยเสียดายแต่คืนนี้ต้องนอนคนเดียวแหมละเนี่ยบ่ต้นก็ไปผู้เห็นละ กูอุ่นใจนอกๆจะได้แนกแนกบ่ได้สักแกกสักอย่างเปาะเฮ้ย ลมบ่ดิเฮ้ยน้อง สั่งเครื่องดื่มได้เหรออย่ากินย้อมใจนี่ก็มาอุ้ยอ่ะสูหลังจากที่เฮาไปปะปิติกผู้จัดการห้องพักเรียบร้อย โอ้ย หลังจากที่เคลียร์เปิ้นเรียบร้อยเนาะเฮาก็มาปะกับเจ้าของสถานที่กันดีกว่า วันนี้ขอยินดีต้อนรับนะเจ้าเจ๊ติ๋มสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้อู้กำเมืองกันเนาะ
เจ้าอนุญาตอู้กำเมืองนะเจ้า
อนุญาตอู้กำเมือง
เนาะ เพราะว่าเป็นเพจคนเมืองนะเจ้า
เจ้า ปกติสัมภาษณ์จะต้องอู้กำไทย
กำไทยนี่หนูจะสาบเมืองนะคะ
เออ เจ้า
<laughs> เจ้าก็เลยอยากจะถาม
จ้ะ
ขออนุญาตของพี่ติ๋มละกันนะเจ้า
เจ้าอองพี่ติ๋มจ้ะ
ว่า
ติ๋ม
จังเกิลเนี่ยก่อตั้งเมื่อใดได้แรงบันดาลใจจากอะหยัง
คือเริ่มแรกเลยเนาะ ก็แต่ก่อนนะพี่ติ๋มมีธุรกิจอยู่ที่บ้านถวาย คือทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์
อ่า
เป็นบริษัทชิปปิ้งส่งออกและนำเข้า แล้วพอธุรกิจมันเริ่ม down น่าจะประมาณ 2018 ก็เริ่มไปเซาะว่า เอ๊ะ จะเปลี่ยนแนวเป็นจะใดดี
อืมเขาจะเป็นอย่างดี
อย่างเงี้ย จะไปเนี้ยอย่างดีอ่ะ
อ่า
มันถ้าจะมามีอย่างดีต้องท่องเที่ยวละอ่ะค่ะ ก็เลยเกิดจากจุดเริ่มต้นไปเซาะหาซื้อตี้
อ่าฮะ
แถวโป่งแยง
อ๋อ
แถวโป่งแยงแถวม่อนแจ่ม
เจ้า อ่า
ก็เลยเกิดสาขาแรกจากที่ฮัน ก็คือโป่งแยง
มา
Jungle Coaster and Adventure Park สาขาที่2อยู่ที่แม่แตง
แม่แตง
แม่แตงนี่ก็จะเป็นแค่ร้านอาหารและร้านกาแฟ Jungle The Cafe สาขาที่3เนี่ยจะเป็นสาขาที่บ้านถวายโซน
เจ้า นี่ละเจ้า
A
อืม
และสาขาที่4เป็นที่นิมมาน ที่นี่เป็นสาขาที่5เจ้า
อ๋อที่เขาอยู่กันนี่นะ
ที่นี่เป็น ที่ 5
เจ้า
ที่นี่จะชื่อว่า Jungle The Cafe at Buffalo Island แล้วก็จะเป็น
อ๋อ
Jungle Adventure Park
อ๋อสองอย่าง
แล้วก็ Jungle แล้วก็ Buffalo Island Resort ค่ะก็คือเป็นธุรกิจที่ครบวงจรเหมือนกัน
มีสามอย่าง
แต่ใหญ่กว่าที่โป่งแยง
เจ้า เจ้า
มี 50 ไร่ แต่ว่าเราพัฒนาไปแล้ว 33 ไร่
เหลือแหม
เหลือแหม 17 ไร่ที่เราอยากจะเพิ่มในส่วนของสวนน้ำสวนสนุกให้กับละอ่อนนะเจ้า
เจ้า อ๋อครบวงจรเลยแบบว่าจะเป็นตี้พักเครื่องเล่นกาแฟ
ครบวงจร
อาหารเครื่องดื่ม
อาหาร หอประชุมห้องประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงได้หมด
มาที่นี่หมดเลย
ในส่วนของเครื่องเล่นสวนสนุกค่อนข้างที่จะครบ
เจ้า
หลากหลาย
หลากหลาย
มีทั้งกิจกรรมทางน้ำทางบกและทางอากาศ
โอ้โห
อย่างเช่นทางบกเนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่นตัวเนี้ยตัวไฮไลท์ก็คือตัว Coaster Cart
เจ้า
Coaster Cart เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่จากเยอรมัน
อือฮึ
ซึ่งเฮาก็นำเข้ามาแล้วเฮาเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียนะตอนนี้
เจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นที่ 3 ของโลก
ในส่วนด้านห้องพักเราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษ
มีพิเศษแหมเจ้าแม่
เครื่องเล่นก็มีโปรโมชั่นพิเศษ
โปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็แม้กระทั่งเยว่าอย่างเงี้ยเฮามาเฮาสำหรับให้คนนอกมาเนาะอย่างมาเล่นทั้งวันอะอย่างสายเนี้ย
เจ้า อันนี้เป็นสาย
สายรัดข้อมือเนี่ยตัวเนี้ยเป็น
อันนี้
one day pass ตัวเนี้ยจะเปิ้นจะฮ้อง one day pass หมายถึงเล่นได้วันค่ำ
เล่นได้วันค่ำ
เล่นบ่จำกัด จะ
จะเล่นกี่รอบก็แล้วแต่คุณมีแฮง
ก็ได้ เอามีแฮงว่าราคา 2,500 บาทต่อคนนะคะ เหลือ 1,555 บาทคุ้มมากๆ
วันค่ำ
เล่น coaster 10 รอบแล้วก็คุ้มเลยเนี่ย
ปดเข้าแต่ว่ากะ
อย่างอื่นมานับเตือนนะ
เล่นแล้วเล่นแหมเล่นแล้วเล่นแหม
เล่นแล้วเล่นแหมเล่นแล้วเล่นแหม
เล่นเอาจนก่ายอีตัวเนาะ
ถูกเจ้าถูก
ถ้าเป็นภาษากำเมืองนี่เอาจนสู่เขาการเอาจนสู่เขาก่าย
เจ้าเอาสู่เขาการสู่เขากาย
แล้วก็ฝากลูกเพจตัววันนี้แม่ลูกปากเปียะมา
เจ้า
เจ๊ติ๋มเปิ้นมีโปรโมชั่นดีๆพิเศษให้กับลูกเพจที่ตยมาเนาะเจ๊เนาะ
เจ้า เจ้าได้เลยได้เลย
นะเจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าอย่างใดใครสนใจ ติดต่อได้ลิงก์เพจตังลุ่มนี้เนอสูวันนี้นะเจ้าขอบคุณนะเจ้าพี่ติ๋ม
เจ้ายินดีเจ้ายินดีมากๆเลย
ที่คือทีมงานเฮาได้มา
ยินดีมากๆเลยดีใจเจ้า
ทำกันนะเจ้าแล้วก็ได้มาพัก
เพราะว่าเป็นเพจคนเมืองคนเจียงใหม่คนหางดงเอานี่เลยเนาะ
คนเมือง เจ้า
เจ้านะ
เป็นคนเจียงใหม่
เจ้า
เฮาเป็นคนเมืองมาแอวบ้านเฮาเพมันม่วน
เฮามีของดีปะเลอะ
บ่จำเป็นต้องไปเมืองนอกเมืองนาเปิ้นรวมเอาไว้ที่นี่หมดแล้ว
เจ้า ใช่ใช่ เจ้า
นะเจ้าเจ้าวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณจัดนักเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
เอาไว้ปะกันใหม่ทริปหน้าอีแม่จะปาลูกเพจสู่เขาไปแอวที่ไหนรอพอแล้วก็รอติดตามจะไปลืมเนอะจะไปพอดอกจะไปพอได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัวเนอะบ๊ายบาย
บาย